ก็ได้มีโอกาสกลับมาไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจครับผมแล้วแต่ว่าจะมีอะไรผ่านเข้ามานะก็ผมก็คงจะเลือก เลือกตามบทเรื่องตามสคริปต์ดีกว่า เพราะว่าผมอยากทำอะไรที่มันมีคุณภาพ สำหรับผม แล้วก็มีความหมายสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม comeback ไม่ถามเหมือนกันครับผม อันนี้อันนี้ยังยังแค่คุยกันเฉยๆ ใช่เพราะทุกคนก็ตารางงานเต็มกันไปหมดเลย
มาที่หนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนกันบ้างนะคะ หลาย ๆ คนกรี๊ดเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่หนุ่มนิชคุณเนี่ยออกมาเปิดเผยนะว่าตอนนี้เนี่ยรับงานที่เมืองไทยได้มากขึ้นนะคะส่วนเรื่องการแสดงบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงเลือกรับบทนะคะบางบทเท่านั้นนะคะและที่สำคัญค่ะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของวง ทู พี เอ็ม เนี่ยจะมี comeback เร็ว ๆ นี้ไหมหรืออย่างไร เดี๋ยวไปฟังจากหนุ่มนิชคุณค่ะ
ใช่เพราะว่าก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไรครับ คลี่คลายดี คลี่คลายแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาไทยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดีใจครับผมแล้วแต่ว่าจะมีอะไรผ่านเข้ามานะก็ผมก็คงจะเลือก เลือกตามบทเรื่องตามสคริปต์ดีกว่า เพราะว่าผมอยากทำอะไรที่มันมีคุณภาพ สำหรับผม แล้วก็มีความหมายสำหรับผมอะไรอย่างเงี้ยครับผม comeback ไม่ถามเหมือนกันครับผม อันนี้อันนี้ยังยังแค่คุยกันเฉยๆ ใช่เพราะทุกคนก็ตารางงานเต็มกันไปหมดเลย ไม่อยากจะสัญญาอะไรนะครับผม แต่ว่าพวกเราก็รู้แหละว่า แฟนๆก็คิดถึงพวกเราแล้วเราก็คิดถึงแฟนๆแฟนๆอยากไปยืนอยู่บนเวทีต่อหน้าแฟนคลับทุกๆคนนะฮะก็เราก็พยายามหาโอกาสกันให้ให้ให้มากที่สุดนะครับ ที่จะได้เจอแฟนคลับ ในใจผมก็คือเป็นแฟนคลับพี่โตโน่อยู่แล้วเพราะว่าพี่โตโน่เขาทั้งที่ทำงานช่วยสังคมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอย่างเงี้ยผมก็แล้วเขาก็มาว่ายน้ำแล้วอยู่ดี คือผมเช็คเช็คทวิตเตอร์อยู่ดีก็แบบ
เด้งขึ้นมา
ก็มีคลิปที่ผมว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็แบบ มีคนแบบโจมตีกันไปโจมตีกันมา ผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เลย ก็ผมก็อยู่ห่างๆดีกว่า แต่ก็ไม่ผมก็คิดว่าพี่โตโน่เขาก็พยายามทำดีเพื่อสังคมขอให้ทุกคนนะรักกัน
รักกันดีกว่า
นะเนาะรักกันดีกว่าคนไทยรักกันดีกว่านะครับเนาะ
อัปเดตด้วยนะคะหลากหลายประเด็นเลยนะคะตอนนี้รับงานที่ไทยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าบทเนี่ยจะรับบางบทเฉพาะเท่านั้นนะคะส่วน
อืม
ทู พี เอ็ม เนี่ยยังไม่ comeback เร็วๆนี้ยังไม่อยากสัญญาอะไรทั้งนั้นแต่ก็มีการพูดคุยกับสมาชิกวงกันอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็มีปมประเด็นดราม่าที่นิชคุณบอกว่าก็งงมากเหมือนกันว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะมีคนไปขุดนะคะคลิปที่หนุ่มนิชคุณเนี่ยเขาว่ายน้ำข้ามแม่น้ำฮันเนาะมาเปรียบเทียบกับหนุ่มโตโน่
โอ้เจ็ดปีที่แล้ว
ใช่ค่ะเมื่อปี สองพันสิบห้า เลยนะ ซึ่งนะนิชคุณก็บอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ่อคืออะไรทำไมถึงแบบว่าต้องมาขุดอะไรแบบนี้ก็บอกขออยู่เงียบๆเดี๋ยวเรื่องนี้ก็ซาไปเอง
ครับ
นะคะ